พยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เอา เอาดู เอาดู เอาดู
ดันขึ้นแขน
ดันแขนขึ้นเร็ว เร็ว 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 ก้นมาแล้ว ใกล้ก้นมา ใหญ่ เออ เอาหมอนออก
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอา
เอาแขนขึ้น เออ เอาแขนขึ้นได้ หนูไปได้เด้นะ เร็ว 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 เอ้ย เอ้ย แขนหลุด เอาไปได้อีก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
สู้ๆ
ไอ้ อุ้ย อุ้ย
ได้บ่ ได้บ่
เอาหนาไปแล้ว หนาไปแล้ว หนาไปแล้ว เหลือแขน เหลือแขน เอามันคือ เอามันคืนซอยมันเลยเด้อ
อ่ะ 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 อันนี้นึง นิดนึง อันนี้
นิดนึง เออ เอาอยู่เบิ่งว่านี่มันสิเป็นจังได ดูหน้าเด็กน้อย
เด็กยังไม่ถึง 2 เดือน
ความโพดของมัน
สิไปแล้ว สิไป
มันคือห่าวแต่น้อยแต่ตะหมาย
มันไปได้ได มันอยู่ท่า มันบ่อยู่ท่าเดิมนะ
โอเค สมาย สมาย
1 เดือนกับกี่วัน
สมาย
1 เดือนกับ 25 วัน
สมายเอ้ย